สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับและนี่คือสกู๊ปผ่าพิภพไททันนะครับผมสำหรับชื่อตอนของคลิปนี้มีชื่อว่าสัตว์เอ๋ยนะครับผม <laughs> ชื่อตอนอาจจะมีความแบบว่า hardcore นิดหนึ่งนะครับก็เนื้อหามันก็ตามชื่อตอนนั่นแหละนะครับผมว่าสัตว์เอ๋ยเนี่ยมีความหมายว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของไททันที่มีความเป็นสัตว์ป่านะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราดู Attack on Titan มานะครับผมในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะได้รู้ว่าพวกแบบไททันเนี่ยมันก็คือคนยักษ์นั่นเองนะครับที่จริงเนี่ยภาษาญี่ปุ่นมันก็แปลอย่างนั้นแหละครับเคียวจินนะครับผมเคียวแปลว่ายักษ์จินแปลว่าคนนะครับก็แปลว่าคนยักษ์นั่นเองนะแต่ว่าใครจะไปรู้ล่ะว่าในซีซั่น2เนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีไททันตัวหนึ่งที่มีขนมะเมื่อมเต็มตัวขนาดแบบว่าไอ้คุณมิเกะก็ยังงงๆเลยว่าไอ้ไททันที่มีขนเต็มตัวอย่างเงี้ยเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยนะแล้วตอนนั้นก็ต้องบอกว่ามิเกะเนี่ยก็เสียท่าให้กับไททันตัวนี้นะครับผมคือเนื้อหาในตอนนี้นะจะบอกว่ามีการสปอยไปยันช่วงท้ายของมังงะเลยนะครับสำหรับใครที่ดูแต่อนิเมะอย่างเดียวก็ระวังสปอยไว้ให้ดีนะครับก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะกันนะครับผมก็ในส่วนของที่เป็นไททันที่มีความเป็นสัตว์ป่านะครับก็ถ้าเกิดว่ามองจากช่วงหนึ่งที่พิภพคำรามทำงานไปแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่าไททันโครงกระดูกของเอเรนเนี่ยมีการเดินไปเพื่อที่จะพาพิภพคำรามไปเหยียบย่ำโลกนะครับแต่ว่ามันมีความสามารถอันหนึ่งที่เรียกว่าโคตรจะโกงเลยครับผมของไททันบรรพบุรุษตัวนี้นะครับก็คือว่าเขาสามารถเรียกผู้ถือครองพลังไททันในอดีตเนี่ยออกมาช่วยได้นะครับโดยผู้ถือครองพลังไททันในอดีตที่ออกมาช่วยเอเลนณตอนนั้นก็คือจะเป็นไททันไร้สติที่มีความสามารถของไททันทั้ง9นะครับก็ถือว่าเป็นโคตรพลังที่โคตรจะ epic เลยเพราะว่าพวกไททันที่อยู่รอบนอกเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเป็นพวกไททันมีสติธรรมดานะครับพวกพีคพวกแจนใช่ไหมแล้วก็พวกไลเนอร์รีวายอะไรพวกนี้ก็คือจะมีแบบไททันมีสติแล้วก็พวกทหารหน่วยสำรวจพวกทหารรุ่น104อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะสามารถสู้ไททันมีสติพวกแบบโดยเฉพาะนะผมจะมีฉากหนึ่งแต่ว่า ต้องบอกเลยว่าฉากนี้เป็นฉากที่ออกมาจากหลังที่เราได้เห็นพลังความสามารถนี้นะครับก็คือว่าเราจะได้เห็นไททันค้อนสงครามในอดีตเนี่ยโอ้โหเขาแบบมีการใช้ธนูในการเล็งโจมตีพวกแบบที่จะเข้ามาโจมตีเอเลนนะโอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยว่าความสามารถโคตรโหดมากนะครับแล้วก็มันจะมีพวกแบบเป็นฉากเล็กๆน้อยๆให้เราเห็นพลังไททันในอดีตเนาะไม่ว่าจะเป็นไททันเกราะนะครับในไททันเกราะในอดีตเนี่ยก็มีการใช้ความสามารถเป็นเกราะหินในการคลุมร่างกายอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็พวกแบบไททันค้อนสงครามที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์อาวุธต่างๆนานาใช่ไหมไททันรถลากไททันพวกต่างๆไททันกรามอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไททันพวกนี้มันไม่มีคนถือครองพลังที่เป็นตัวควบคุมนะครับพวกที่ควบคุมพลังคนนี้ก็คือพวกเอเลนนะครับผมก็คือเอเลนเนี่ยเป็นคนใช้พลังบรรพบุรุษไททันในการควบคุมไททันเหล่านี้ทีนี้เนี่ยมันมีจุดสังเกตอันนึงที่น่าสนใจมากเลยก็คือว่าไททันสัตว์ป่าในอดีตนะครับผมหรือที่เราได้เห็นคำแปลตามคำของ Netflix นะว่าไททันอสูรนะครับ ต้องบอกว่าชื่อเรียกของไททันที่ซีกถือครองเนี่ยมันคือเคโมโนโนะเคียวจินนะครับผมเคโมโนะเนี่ยมันแปลว่าสัตว์ป่าก็ได้ มันแปลว่าอสูรก็ได้ มันแปลว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คนนะครับ พวกสัตว์ที่แบบสัตว์เดรัจฉานอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยจะบอกว่ามีสัตว์ต่างๆมากมายนะครับที่โผล่ออกมาแล้วเราก็จะได้เห็นว่ามีทั้งแบบพวกงูใช่ไหมมีจระเข้มีพวกลิงลิงก็เป็นของซีกอะไรเงี้ยนะคือมีหลากหลายสรรพสัตว์มากนะครับทีนี้เนี่ยผมจะพูดถึงผมจะไม่เจาะนะว่ามันมีตัวอะไรบ้างที่โผล่ออกมานะครับแต่ว่าผมอยากจะมาพูดถึงสัตว์4ตัวที่ปรากฏในฐานะที่มีผู้ถือครองพลังไททันอย่างชัดเจนนะครับผม4ตัวนั้นมีใครบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปเจาะกันทีละตัวเลยย้ำนะครับว่ามีการสปอยเนื้อหาไปถึงช่วงท้ายของมังงะก็ระวังกันให้ดีนะครับผมตัวที่1เลยนะครับผมแน่นอนนะครับตัวที่เป็นคนถือครองพลังไททันตัวแรกที่ให้เห็นเลยว่าเป็นสัตว์ป่านะครับก็คือซีกเยเกอร์นั่นเองนะครับซีกเยเกอร์ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในช่วงซีซั่น2นะครับผมที่โผล่มาแล้วเหมือนกับมาจะมาช่วยเหลือไลเนอร์ว่าแบบไอ้พวกนี้มันมาแล้วทำภารกิจกันช้าเหลือเกินอะไรเงี้ยนะตอนนั้นปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะไททันอสูรแล้วก็เจอกับมิเกะนะครับมิเกะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรองแค่หัวหน้ารีวายก็โดนไททันอสูรของซีกจัดการซะเละเลยนะครับก็คือว่าซีกไม่ได้จัดการด้วยตัวเองหรอกแต่ว่าเขาจัดการด้วยการให้ไททันที่ตัวเองแบบสร้างขึ้นมาจากมนุษย์ในหมู่บ้านลางาโคะเนี่ยฆ่ามิเกะนะครับผมก็เป็นฉากที่น่ากลัวมากนะเราจะได้เห็นว่าโอ้นี่ขนาดไททันอสูรไม่ได้ลงมือเองนั่นเนี่ยยังแข็งแกร่งขนาดนี้นะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือว่าความสามารถของไททันอสูรที่ซีควบคุมเนี่ยซีกมีความสามารถด้านเบสบอลใช่ไหมเขาก็ใช้ความสามารถนี้ในการที่จะแบบสังหารพวกหน่วยสำรวจได้นะครับเราก็จะเห็นว่าตอนศึกของชิกันชิน่าในซีซั่น3เนี่ยเขามีการต่อสู้กับหน่วยสำรวจและหน่วยสำรวจตายเกือบหมดเลยครับผม นี่ก็เป็นพลังของไททันอสูรนะครับก็ถึงตรงนี้ขอเกริ่นนิดนึงว่าพลังของไททันอสูรนะครับมันจะได้รับสืบทอดในแง่ของพลังไททันอสูรของตัวผู้ที่สืบทอดพลังด้วยนะครับแต่ว่าคนที่ไม่ได้สืบทอดพลังโดยตรงแต่ว่าได้กินน้ำไขสันหลังของซีกไปและรับสืบทอดพลังอะไรบางอย่างมาเนี่ยก็จะได้รับความเป็นสัตว์ป่าตรงนั้นไปด้วยนะครับอันนี้ผมสันนิษฐานโดยที่เห็นจากภาพก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราดูดีๆแล้วเนี่ยทุกคนไปลองดู Final Season ครับเราจะได้เห็นว่าไททันของกาลิอาใช่ไหมของพอโกกาลิอาเนี่ยมันมีความเป็นสิงโตอันนี้เขาก็สันนิษฐานกันว่าแบบไอ้ไททันของ ที่เป็นของพาวโก้เนี่ยก่อนที่จะกินยูมิลเนี่ยเขาได้รับน้ำไขสันหลังของซีกมาเลยมีความเป็นแบบสัตว์ป่าอะไรเงี้ยนะก็เหมือนเป็นสิงโตนะครับผมก็มีมุมตรงนี้เหมือนกันนะครับให้เราเห็นนะทีนี้เราจะได้เห็นอีกอันนึงก็คือตัวต่อมานะครับผมคือไททันนกนั่นเองนะครับใน Final Season เนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีทหารของมาเลใช่ไหมที่เขาพูดกันว่าแบบว่าเนี่ยบนโลกเรานี่มันไม่มีไททันบินได้บ้างหรือไงวะอะไรเงี้ยเหมือนเป็นประโยคคุยเล่นๆนะครับแต่ว่าไททันนกมีอยู่จริงนะครับและคนที่ถือครองพลังไททันนกนั้นก็คือ ฟาโก้นั่นเองนะครับผมฟาโก้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องมากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีการช่วยเหลือกาบิเนาะแล้วก็พยายามที่จะทำให้อะไรอะไรมันอยู่ในความสงบมีความคล้ายอาร์มินอยู่เหมือนกันนะครับเป็นคนที่ไม่ได้รักการต่อสู้ขนาดนั้นเนาะฟาโก้เนี่ยเขาไปได้รับน้ำไขสันหลังของซีกโดยบังเอิญตอนที่เขาไปคุยกับคุณนิโคโลนะครับตอนนั้นคุณนิโคโลเนี่ยเขาก็กำลังสงสัยอยู่ว่าใครนะเป็นคนฆ่าซาชานะครับแล้วกาบิกับฟาโก้เนี่ยก็เข้าไปพูดคุยแล้วก็เปิดเผยว่าฉันนี่แหละเป็นคนยิงไอ้ปีศาจนางปีศาจนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วนิโคโลก็โมโหมากเอาขวดไวน์ฟาดหัวกาบิแต่ว่าฟาโก้เนี่ยเอาตัวมากันไว้นะครับพอฟาโก้เอาตัวมากันไว้ปุ๊บขวดไวน์แตกโบ๊ะ ฟาโก้ก็ได้รับน้ำไขสันหลังของซีกไปนะครับพอได้รับน้ำไขสันหลังของซีกไปปุ๊บพอซีกตะโกนปุ๊บฟาโก้ก็ต้องกลายเป็นไททันนะครับก็ skip มาตรงนี้พอฟาโก้กลายเป็นไททันปุ๊บเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าฟาโก้เนี่ยเขาก็ไม่มีสตินะครับแล้วก็ทำตามคำสั่งของซีกเนาะแล้วตอนนั้นกำลังจะกินไลเนอร์แต่ว่าพอก่อนจะกินไลเนอร์เนี่ยตัวของพอโก้เขาก็ได้ออกจากร่างไททันมาแล้วฟาโก้ก็ไปกินพอโก้ซะอย่างนั้นครับผมแล้วเนี่ยพอ กินพอโก้ไปใช่ไหมก็จะได้เห็นว่ามันมีพลังของไททันกรามได้รับสืบทอดแล้วแต่ว่าด้วยความที่ได้รับน้ำไขสันหลังของซีกมาเขาก็สามารถกลายเป็นไททันสัตว์ป่าที่เขาจินตนาการนะครับก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบนกนะครับผมฟาโก้ชอบนกก็เราจะได้เห็นตั้งแต่ final season เลยว่าโอ้โหเขาชูมือในท่ามกลางสงครามเลยว่าเฮ้ยนกที่อยู่ตรงนั้นน่ะตรงนี้มันอันตรายนะอะไรเงี้ย นะครับก็ได้เห็นว่าฟาโก้เนี่ยเป็นคนที่ชอบนกแล้วก็ชื่อของเขาเนี่ยก็มีความหมายว่าเป็นนกเหยี่ยวเหมือนกันนะครับฟาโก้ falcon เนาะแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถกลายเป็นไททันที่สามารถบินได้จริงๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากนะครับน่าจะเป็นไททันที่บินได้เพียงคนเดียวของเรื่องเลยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไททันสัตว์ป่าที่เราได้เห็นกันนะครับแต่ว่าเขาก็มีพลังของไททันกรามนะแม้ว่าจะไม่ได้เห็นศักยภาพการแสดงพลังของไททันกรามเพราะว่าพลังของไททันกรามคือการบดขยี้ถูกไหมการเคี้ยวการขย่ำอะไรพวกนี้แต่ว่าพอเป็นนกปุ๊บเนี่ยมันมีจะงอยปากปุ๊บก็ไม่รู้จะไปเคี้ยวอะไรนะครับผมก็เป็นการแสดงของพลังที่เป็นบินได้ละกันเป็นหลักนะครับไททันสัตว์ตัวที่3นะครับที่ปรากฏขึ้นมาในฐานะผู้ถือครองของเนื้อเรื่องนะครับก็คือไททันแพะนั่นเองนะครับก็ไททันแพะเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นไททันของคุณทอมคูเซเวอร์ครับผม คุณทอมคูเซเวอร์ก็เหมือนเป็นพ่อคนที่2ของซีกนะครับก็คนนี้เขา ถือว่าดูแลซีกมาเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นคนที่มอบพลังไททันให้กับซีกก็คือในทหารมาเลเนี่ยพอซีกได้เป็นนักรบปุ๊บเนี่ยคนที่เขาจะได้รับสืบทอดพลังก็คือคุณทอมคูเซเวอร์นั่นเองซึ่งคุณทอมคูเซเวอร์เนี่ยเขาเป็นไททันที่เป็นแพะนะครับเพราะว่า เราจะได้เห็นช่วงท้ายของที่ต่อสู้กับพวกเอเลนก็คือว่าเอเลนเนี่ยเขามีพวกแบบไททันในอดีตโผล่มาช่วยใช่ไหมแล้วตอนนั้นเนี่ยในเส้นทางในโลกของพิกัดเนี่ย ซีเขาได้คุยกับอาร์มินพอได้คุยกับอาร์มินปุ๊บเนี่ยเขาได้เจอกับดวงวิญญาณของกรีชาเยเกอร์ของเบลโทสแล้วก็ของคุณทอมคูเซเวอร์นะครับแล้วพอตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าไททันทั้ง3ตนเนี่ยที่คือทั้ง3คนนั้นตายไปแล้วแหละแต่ว่าทั้ง3คนเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาในร่างของไททันในอดีตนะครับแล้วเขาก็เข้ามาช่วยพวกอาร์มินซึ่งตรงนั้นเราจะได้เห็นว่าคุณทอมครูซเวอร์ก็คือเป็นไททันแพะนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าผมมันเท่นะผมมองว่ามันเท่มากเลยอะคือไม่รู้ใครเคยเล่นแร็กนาร็อกหรือเปล่ามันเหมือนกับบาโฟเมตอะมันดูแบบมีความเท่มีความขลังของเขานะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วต้องบอกเลยว่าคุณทอมครูซเวอร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบเป็นทหารสายต่อสู้ซะทีเดียวนะเขาก็เหมือนกับเป็นนักวิจัยเป็นหลักมากกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยที่เขาเป็นก็คือเขาไม่ได้ออกต่อสู้มากมายนะครับแต่ว่าเพิ่งมารู้ว่าเขาเป็นคนที่ชอบแพะนะครับแล้วเขาก็เป็นไททันแพะในฐานะที่เป็นผู้ถือครองพลังไททันสัตว์ป่านั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมตัวที่4เนี่ยไม่มีผู้ถือครองพลังเป็นเรื่องเป็นราวครับแต่ว่าถือว่าเป็นตัวที่มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องละกันถ้าจะพูดถึงว่าใครเป็นตัวควบคุมไททันตัวนี้ผมมองว่าเป็นบรรพบุรุษยูมิลครับผมนั่นก็คือไททันหมูนั่นเองนะครับเราจะได้เห็นตอนที่พวกแบบว่าตอนที่ยูมิลกับเอเลนนี่แหละเขาอยู่ในโลกแห่งพิกัดแล้วตอนนั้นเนี่ยพวกอาร์มินจะเข้ามาโจมตีโครงกระดูกของไททันเอเลนนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเอเลนก็เรียกไอ้พวกไททันในอดีตพวกนี้โผล่มานะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีไททันหมูตัวหนึ่งเข้ามาจับตัวอาร์มินไว้นะครับซึ่งอาร์มินถูกจับตัวโดยไททันหมูแล้วก็ คือเหมือนไททันหมูตัวนี้มันน่าจะมีสติพอที่จะรู้ว่าอาร์มินสามารถกัดลิ้นแปลงร่างได้มันก็เอาลิ้นยัดปากอาร์มินไว้ด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นฉากที่เรียกว่าติดเรทนิดนึงละกันนะแบบคิดลึกอะคิดลึกนะครับก็ไททันหมูตัวนี้นะครับเป็นคนที่ไปยับยั้งการแปลงร่างของอาร์มินได้แล้วก็พาอาร์มินเนี่ยเข้าไปสู่โลกของพิกัดนะครับแล้วก็นั่นแหละที่ผมบอกเมื่อกี้อาร์มินก็ได้เจอกับซีกในตอนนั้นนะครับซึ่งไททันหมูตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งตัวแทนของยูมิลที่ทำให้อาร์มินไม่สามารถแปลงร่างได้ในขณะนั้นเพราะว่าเหมือนกับยูมิลเนี่ยน่าจะยังมีแผนอะไรบางอย่างอยู่ที่ให้อาร์มินแปลงร่างตอนนั้นไม่ได้นะครับแล้วอาร์มินก็ถูกไททันหมูตัวนั้นกลืนเข้าไปแล้วพวกมิคาสะก็ต้องหาทางช่วย อาร์มินมาจากไอ้ไททันหมูตัวนี้นะครับแล้วก็แผนการก็สำเร็จได้ดีแหละแต่ว่าไททันหมูตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไททันสัตว์ป่าในอดีตที่สามารถเข้ามาร่วมต่อสู้ได้นะครับแต่ว่าเหมือนกับได้รับบทบาทในการไปชิงตัวอาร์มินมาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะ ก็ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นสัตว์ป่าที่โผล่ออกมาในเรื่องนะครับที่มีบทบาทสำคัญละกันก็มีไททันลิงไททันแพะไททันหมูแล้วก็ไททันนกนะครับอันนี้ผมได้อ่านบทความหนึ่งของที่เขาของเป็นของญี่ปุ่นนะเขาตีความหมายกันนี่ผมยังไม่เห็นข้อมูล official นะครับแต่เขาบอกเป็น12นักษัตรเลยนะที่ในอดีตเนี่ยมีคนเคยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนกก็มีเหมือนกันเป็นงูเป็นจระเข้มีหลากหลายครับผมมีแพะมีหมาใช่ไหมมีอะไรหลากหลายเลยที่เป็นไททันสัตว์ป่าในอดีตซึ่งอันนี้ผมยังไม่เห็นข้อมูลที่มันชัดเจนนะครับเดี๋ยวถ้าเจอข้อมูลอะไรที่ชัดเจนอาจจะเอามาเล่าอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าสัตว์4ตัวที่ผมเอามาเล่าในคลิปนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญในระดับนี้ละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็คงมีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้แหละครับผมคุณชอบสัตว์ป่าตัวไหนในเรื่องของที่ผมเล่าให้ฟังมากสุดก็ ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ